สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้ครับจะมีความคืบหน้าคดีลุงพล นะครับรอติดตามชม นะครับล่าสุด FC ครับใหม่ชาละวันนะครับได้ออกมาโพสต์แล้วนะครับนะ ว่าวันนี้คือวันที่5นะครับจะมีข่าว ความคืบหน้า อัปเดตนะครับให้กับ FC ทุกคน ได้รับชมรับฟังถึงเรื่องราวของ คดีของลุงพลนะครับถึงเรื่องการยื่นประกันตัวหรือการยื่นฎีกาเราก็ยังรอติดตามชม ถ้าได้เข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับ FC ครับนะ วันนี้ครับทุกท่านครับขอให้มันเป็นข่าวดีเนาะ นะครับรออ่านข่าวของใหม่ชลวันนะครับก็คงจะมีอะไรคืบหน้า นะครับก็ขอให้เป็นข่าวดีขอให้เป็นเรื่องดีๆ ในคดีนะครับของลุงพล นะครับตอนนี้นะครับลุงพลก็ยังอยู่ในเรือนจำนะครับก็ แม่นางเอกนะครับก็ ไปเยี่ยมทุกๆวันจันทร์ นะครับ นะเยี่ยมทุกวันจันทร์นะครับนะก็ได้กำลังใจดีนะฮะจาก ป้านะครับนะ FC เราก็ภาวนาครับนะงานบวงสรวงก็ภาวนา ให้พ่อพระเอกหรือลุงของเราเนี่ยนะครับนะได้ออกมานะครับออกมานะครับอย่างเมื่อวานที่ผมเคยแจ้งไปนะครับว่าผมได้คุยกับทนายจริง ได้คุยทนายนะครับนะก็ต้องขออัปเดตนิดหนึ่งก็คือบอกว่าการที่ได้จะประกันตัวนะครับก็ยังมีโอกาสที่ได้ประกันตัวนะครับ แต่ลุงอยู่ข้างในก็ต้องทำตัวดีๆ เพื่อให้ผอ.เห็นเพื่อให้ใครเห็น นะครับผอ.ก็จะเขียนรายงาน พฤติกรรมของลุงที่อยู่ข้างในในช่วง3 เดือน ว่าเป็น นักโทษดีนะครับประพฤติดีทำดีนะครับ ก็ทางผอ.ก็ได้เขียนรายงาน นะครับส่งไปถึง ผู้บังคับบัญชานะครับข้างบน ก็มีโอกาสที่ได้ประกันตัวถ้ามีการเขียนฎีกานะครับ ยื่นฎีกาทำให้ศาลฎีกาเห็นนะครับว่า พ่อพระเอกเนี่ยนะครับนะ มีโอกาสที่จะไม่ได้ทำก็ยังมีโอกาสที่ได้ประกันตัว ครับมีโอกาสได้ประกันตัวนะครับสี่ก็ ภาวนาครับภาวนาให้สิ่งที่เราคิดกันให้มันเป็นนะครับนะส่วนเรื่อง ฎีกาผลจะเป็นยังไงนั้นเราก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ก็ภาวนาให้แกได้ประกันตัวออกมาทันในวันงานบวงสรวง วันที่ 10 ธันวาคมแล้วกัน นะครับพวกเราก็ภาวนาก็เป็นกำลังใจให้กัน FC ครับนะเป็นกำลังใจให้กัน นะครับก็หลายคนก็ยังรอติดตามนะครับผมก็ได้ไปเห็นเพจต่างๆที่ลงข่าวนั้นเป็นเพจปลอมนะครับก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับว่า ผมเห็นอยู่เพจหนึ่ง นะครับบอกว่า ฎีกา ศาลสั่งเพิ่มโทษให้ประหารชีวิตนั่นเป็นข่าวลือนะครับอย่าไปฟังนะครับ แล้วคนก็เข้าไปเต็มเลยเข้าไปคอมเมนต์นะครับผมได้เห็นแล้วนะครับนะ มี FC แม่ส่งมาให้ก็ผมก็บอกว่าพวกนี้มันเป็นเพจ อวตารนะครับมันลงข่าวมั่วๆนะครับวันก่อนก็ลงข่าวว่า ดำแจ๊ะนะครับ ถูกจับอะไรเงี้ยคือพวกเพจพวกนี้มันเพจมันลงเพื่อ เรียกกระแสให้คนติดตาม นะครับแล้วใต้คอมเมนต์มันก็จะปักเว็บนะเห็นไหมครับ พวกนี้ที่ประจำนะครับนะเมื่อวานผมก็เห็นนะครับว่าศาลฎีกา สั่งประหารชีวิตลุงนะซึ่งโอ้โห พวกนี้มัน จิตใจทำด้วยอะไร มันก็ลงข่าวเอายอดวิวนะครับมันไม่ได้มาคิดคำนึงถึง สภาพจิตใจของคนครอบครัวที่เขา อยู่ข้างในหรอกครับมันไม่ได้คิดถึงเลย มันเอาจากข่าวลงข่าวแบบมั่วๆกันนะครับ FC ครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปสนใจ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวนะครับให้ติดตามช่องป้าแปลงผักนะครับหรือป้านะครับนะ แล้วก็ไม่ชลวันนะครับนะก็พวกเราจะรู้ เราก็จะรู้ข่าวสารความเป็นจริง แต่ถ้าไปฟังพวกเพจพวกนี้ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกอย่าไปเชื่อ นะ โดยเฉพาะไอ้ช่วงแรกๆที่ ลุงติดใหม่ๆอะครับลุงเข้าไปใหม่ๆนะครับช่วงแรกๆอะนะครับ ก็บอกว่าลุงถูกซ้อมบ้างอะไรบ้างนะครับในมือถือมาม่าปลากระป๋องบ้างนมบ้างอะไร คือเลือดเชื่อตัวเหล่งไปหมดนะครับนะเพราะนั้นนะครับนะ ก็อย่าไปฟังข่าวเสพข่าวที่เราไม่สบายใจเราก็อย่าไปดู นะครับผมยังเชื่อว่าแม่ๆหลายคนยังติดตามเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ ยังเชื่อมั่นในตัวพ่อพระเอกหรือตัวลุงอยู่ว่า พระเอกเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคนกระทำแต่เราก็ต้องรอผลครับเพราะว่ามันยังมีศาลหนึ่งนะครับมันยังมีศาลหนึ่ง หลายๆคนก็เคยเห็นเคสนะครับนะศาลชั้นต้นลงศาลอุทธรณ์ลง ศาลฎีกายกมีมากมาย นะครับมีมากมายนะครับมีมากมาย นะครับก็ต้องไปให้สุดครับเราก็ต้องสู้ไปให้สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันให้ดี เป็นกำลังใจให้กับพ่อพระเอกนะครับแม่นางเอกต่อไปนะครับวันนี้ เราก็รอติดตามชมนะครับว่าใหม่ชลวันจะลงอะไรให้เราเดี๋ยวผมจะนำเสนอ นะครับอ่านข่าวให้สี่คนได้ฟังความคืบหน้าในคดีของ ลุงพลนะครับที่หลายๆคนยังติดตาม และยังเชื่อมั่นว่าลุงพลคือ ผู้บริสุทธิ์ บางคนก็ยัง เชื่อว่าลุงเป็นคนทำฉะนั้นก็ต้องรอพิสูจน์กัน ในชั้นฎีกานะครับครับต้องรอพิสูจน์ด้วยหลักฐาน ก็ต้องอยู่ที่ทนายชุดใหม่นะครับว่า ทนายชุดใหม่นะครับนะ จะเขียนแก้ยังไงจะไปในทางไหนและเขียนแก้แล้วมีโอกาสไหมมีโอกาสที่จะ ชนะไหมหรือว่าอะไรไหมเราก็ต้องรอติดตามชมกัน นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าใหม่ชลวันจะลงอะไร นะครับวันนี้ก็มีข่าวหลายๆข่าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวแรกของวันเนาะข่าวแรกของวันที่อยากให้ FC คนได้ฟังกันนะครับในคดีของลุง ผมก็ยังติดตามครับเรื่องนี้ยังติดตามนะผมก็บอกว่าผมยังติดตามคดีอยู่ว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงบวกหรือลบ นะครับบวกหรือลบหรือว่ายังไงเราก็ยังติดตามกัน นะครับให้กำลังใจกันนะครับวันนี้ก็จะมีข่าวดี ให้กับพ่อแม่บำโอนนะครับได้สดับรับชมกันก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งวัน วันนี้ก็เป็นวันที่5นะครับตามที่ใหม่ชลวันแจ้งไว้เมื่อคืนนี้ นะครับเมื่อคืนนี้ใหม่ชลวันโพสต์นะครับเมื่อคืนนี้นะก็ผมก็รอวันนี้ว่าจะมี ความคืบหน้าคดีลุงพลอย่างไรเดี๋ยวก็เราจะมาแจ้งให้กับแม่ๆทุกคนได้ รับชมรับฟังกันนะครับว่า ใหม่ชลวันจะเอาอะไรมาลงวันนี้นะครับนะก็ขอภาวนาให้เป็นข่าวดี นะครับเพราะว่า นะ หลายคนก็ยังเชื่อนะครับนะ โดยเฉพาะผมก็ยังเชื่อ ในมุมมองของเรา นะเราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เราสามารถคิดวิเคราะห์อะไรด้วยตัวเองได้ นะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับก็ความคืบหน้าของคดีลุงพลซึ่งไอ้ส่วนเรื่องเพจเนี่ยอย่าไปดูกันนะครับมันเป็นเพจปลอม ถ้าข่าวช่องใหญ่ลงโอเค นะครับถ้าจะเป็นพวก เพจพวกนี้ผมไม่ค่อยเชื่อ สักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเพจที่อวตารที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำลาย นะ ทำลายบุคคล ทำลายชื่อเสียงต่างๆนานาก็นะครับนะ โอเคนะครับคลิปนี้คงจะประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปแรกของวันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันใน EP แรกของวันนะครับก็มีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้พี่ฟังเนาะ